สิ่งที่ทำให้หน้าเราดูเด็กนะคะ อันดับแรกคือผิว ผิวเนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญมาก คุณภาพผิวที่ดี ผิวที่ดูเรียบเนียน ไม่มีริ้วรอย หรือว่าจุดด่างดำสำคัญมากที่ทำให้เราดูเด็กและสุขภาพดีนะคะ อันที่สองคือมิติของใบหน้า มิติของใบหน้าเนี่ยเราจะเห็นว่าหลาย ๆ คนเนี่ยไม่ว่าเขาจะอายุเพิ่มเท่าไหร่เขายังดูเด็กอยู่ หรือบางคนที่รูปหน้ามีอายุอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมิติของใบหน้าเนี่ยเป็นสิ่งที่ช่วยบ่งบอกว่าหน้าเราจะดูเด็กหรือว่าดูมีอายุนะคะ อันดับแรกเนี่ยมิติของใบหน้าเนี่ยมันควรแบบมีความพุ่งไปข้างหน้า 3 จุด คือจุดแรกคือหน้าผากปลายจมูก แล้วก็คาง แล้วก็อันที่ 2 คือสัดส่วนของใบหน้านะคะ สัดส่วนของใบหน้าเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยสามส่วนเนี้ย1 2 3มันจะเป็นควรจะเป็นสัดส่วนที่เท่าๆกัน หรือถ้าจะดูเด็กก็คือสัดส่วนของคางเนี่ยมันจะเล็กกว่าหรือว่าสั้นกว่า 2 สัดส่วนข้างบนนะคะ อันที่ 3 ก็คือแก้ม แก้มเนี่ยควรจะยกแล้วก็เวลายิ้มควรจะแบบมีแก้มส้ม ไม่ควรมีจุดที่มันหวำมันบุ๋มหรือว่ามันโบลงไป เพราะว่ามันจะเป็นจุดที่ทำให้เราดูมีอายุหน้าเหนื่อยนะคะ แล้วก็อันสุดท้ายคือปากที่ดูอวบอิ่มนะคะ ปากที่ดูชุ่มชื่น ดูไม่มีริ้วรอย แล้วก็เป็นรูปปากที่ไม่คว่ำเป็นรูปปากที่อย่างน้อยเนี่ยควรยกมุมหรือว่ายิ้มนิดๆก็จะทำให้เราดูเด็ก แล้วก็ดูหน้าตาสดใสค่ะ